แกะแพ็คดีกว่า นี่สั่งออนไลน์มา เมื่อวานเจ็บจี๊ดไปแล้วนะ เก็บเศษ สายเก็บเศษต้องเจ็บตัว เจอสายคัดก็ไม่ไหวเหมือนกัน ซื้อแพ็คดีกว่า แต่ว่าไม่คงพอแล้ว ผมทำอย่างอื่นแล้วตอนนี้ ช่วงนี้ปลายปีก็ไปเที่ยวดีกว่านะครับ เพลาๆพวกนี้ลงบ้าง เดี๋ยวจะไปบริจาค ใส่ซองมา ไม่ต้องลุ้น นอกมันจะได้มี God Pack ไหม God Pack TR ไม่เคยได้เลย กลายเป็นหายาก SR ได้มาสอง ที่เหลือเป็น RR ครับ R ซะเยอะ <coughs> เยอะมาก แกะแพ็คดีกว่า <coughs> ไม่ซองไม่ซ้ำมาเลยเว้ย แปดแบบแล้วเนี่ย สุดยอด ซองยูสุเกะ โคเอนมา ฮิเอ โบตัน มีสองเลแก่ เอ้า ซ้ำแหละ โทงุโระ อันนี้มันสู้เซย่าไม่ได้ สู้ดราก้อนบอลไม่ได้ สั่งหมด สั่งหมด อันนี้ออนไลน์ยังมีเปิดให้สั่งอยู่เลย แสดงว่าของมันเหลือ คนไม่ค่อยรู้จักมั้ง เรื่องนี้ไม่ดังเลย ไม่ดังอะไรกัน สู้ดราก้อนบอลกับเซนเซย่าไม่ได้ โอ้ โทงุโระไปสามเลยเว้ย มาแกะเลยดีกว่านะครับ แกะได้เปล่าเนี่ย ต้องคัตเตอร์ โอ้โห เหนียว คัตเตอร์ดีกว่า โบตัน ว่าไงโบตัน N N ล้วน เฮ้ย บ้า ต้องมีอะ ถ้าแพ็ค N ล้วนนี่ ก็แกะให้มันรู้กันไป มันจะซวยอะไรขนาดไหนน่า ไม่น่ามีมั้ง โอ้โห เอ <coughs> โคเอนมา ลุ้นวิบวับ ไม่มาครับผม โทงุโระ โทงุโระว่าไง โทงุโระ โอ้ ชูกับยูสึเกะ เหมือนใบนี้เพิ่งจะได้เนี่ย มีแต่อีกท่าหนึ่ง เป็นท่าเหมือนพระอาทิตย์อะ สี่ซองสุดท้าย เฮ้ย เฮ้ย ลินคู กับซูซาคุ เอาเว้ยสามซองสุดท้าย เฮ้ย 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 อ้าว เฮ้ย ยังไงกันวะ ต้องมาแล้วมั้งสองซองสุดท้าย ดวงอะไรจะขนาดนั้น แกะให้ดูนะครับแพ็ค มาแล้ววิบวับ โอ้โห ลายอาเซ็งเลย ลายอาลายกระจก ลายอาหมายเลข88ได้อาหนึ่งใบหรือว่าจะได้ของดี โอ้ SR มีไหม ไม่มี SSR ไม่มานะฮะหน่อยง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 ่อยจบ ได้ R มาหนึ่งใบ เอ๊ะแล้วไอ้ตัวอ๋อหมดแล้วหมดไปแล้วได้ซื้อมาเยอะ ตอนนี้ใส่สลีปให้หมด การ์ด R